โอมชานติ วันนี้วันที่แปดเดือนเมษายนปีสองพันยี่สิบสี่เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานทุกสิ่งที่ลูกเห็นด้วยตาเหล่านี้จะจบสิ้นลงเพราะฉะนั้นให้มีการวางเฉยอย่างไม่มีขีดจำกัดในทั้งหมด พ่อนั้นกำลังสร้างโลกใหม่เพื่อลูกๆคำถามของเมอรีในวันนี้นัยยะสำคัญอะไรที่หลอมอยู่ในความเงียบของลูกๆความตอบเมื่อลูกนั่งอยู่ในความเงียบลูกจดจำแผ่นดินแห่งความเงียบลูกรู้ว่าความเงียบหมายถึงการตายอย่างมีชีวิต พ่อในรูปแบบของซักกูรูสอนลูกๆที่นี่ให้คงอยู่อย่างเงียบๆอย่างไร เมื่อลูกอยู่ในความเงียบลูกกำลังเผาบาปของลูกออกไป ลูกมีความรู้ว่าเดี๋ยวนี้ลูกจะต้องกลับบ้าน ผู้คนในการชุมนุมทางจิตวิญญาณอื่นๆนั่งอยู่ในความเงียบแต่พวกเขาไม่มีความรู้ของแผ่นดินแห่งความเงียบ สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก ให้รู้สึกตัวตลอดเวลาว่าลูกบรามินนั้นคือสิ่งสร้างซึ่งเกิดด้วยปากของบรามาสกุลของลูกนั้นเป็นสกุลที่อยู่สูงสุดที่สุดทั้งหมด ลูกจะต้องกลับมาบริสุทธิ์แล้วทำคนอื่นให้บริสุทธิ์ จงมาเป็นผู้ช่วยของพ่อผู้ชำระให้บริสุทธิ์ จุดที่สองอย่าได้ประมาทเกี่ยวกับการจดจำ เพราะสำนึกร่างกายของลูกที่มายาทำให้เกิดอุปสรรคอยู่ในการจดจำของลูกเพราะฉะนั้นก่อนอื่นทั้งหมดให้ละเลิกสำนึกร่าง ทำลายบาปของลูกทั้งหมดด้วยพลังของโยคะ พรของวับดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นมีการวางเฉยอันไม่มีขีดจำกัดและคงอยู่อย่างมีความรัก และเป็นผู้เฝ้าดูที่ละวางเหมือนกับดอกบัวในขณะที่อยู่ในบ้านและใช้ความสะดวกของมัน ลูกลูกได้ถูกให้ความสะดวกและดังนั้นลูกก็ควรใช้มันด้วยหัวใจที่ใหญ่ ความสะดวกเหล่านั้นเพื่อลูกที่จะใช้แต่ลูกไม่ควรที่จะปล่อยให้การพากเพียรทางจิตวิญญาณของลูกนั้น ถูกหลอมไว้ ขอให้มีความสมดุลอย่างสมบูรณ์ความสะดวกนั้นไม่ได้เลวร้ายมันเป็นผลในกรรมและโยคะของลูก อย่างไรก็ตามในขณะที่อยู่ในบ้านและใช้ความสะดวกจงเป็นผู้ละวางเหมือนกับดอกบัวและมีความรักอยู่กับพ่อ ในขณะที่ใช้มันอย่าได้รับอิทธิพลจากมัน อย่าได้ให้ทัศนคติของการวางเฉยอันไม่มีขีดจำกัดของลูกนั้น มุดตัวอยู่ในความสะดวก ก่อนอื่นทั้งหมดให้ สิ่งนี้ปรากฏออกมาอยู่ในตัวลูกแล้วต่อมาก็กระจาย เข้าสิ่งนี้เข้าไปในบรรยากาศของโลก คติพจน์ ในวันนี้ การทำให้ใครผู้ที่ได้รับความทุกข์ระทมมั่นคงอยู่ในเกียรติทางจิตวิญญาณของเขาได้ คืองานรับใช้ที่ดีที่สุด อัจฉะ โอมชานติ